สวัสดีครับ คั่วเนื้อครับนี่เนื้อโลนึงครับนี่ หมูซื้อมาครับนี่พริกแกงตำเองครับนี่ นี่จะเป็นเครื่องครับ สมุนไพร เครื่องปรุง นี่ครับ ตาเด้อครับเด้อติดตามครับ เครื่องลงครับ คั่วให้หอมๆเลย คั่วให้มันมีกลิ่นครับหอมๆจึงใส่ไอ้เนื้อลงไปครับ เนื้อนี่ก็ อภินันทนาการจาก พี่เจ๊ครับ หอมปะ
<coughs> หอมดิจาน
อุ้ย หอมไม่ได้ เนื้อครับ1 กิโล หั่นเรียบร้อยครับใส่ลงไป เมนูขัวได้ครับเด้อมื้อนี้
โทรศัพท์ผมอยู่ผมจะว่าโทรศัพท์ผมมาถ่าย
เอามาที่ล่ะใส่มาไป เออไปเออ นี่ครับขัวเนื้อครับ1 กิโล ถ้าเบื้องตอน เสร็จเด้อครับเออนี่นะ เฮ็ดกินครับง่ายๆครับ แต่ว่าเครื่องปรุงกับบ่มีหยังมากมายครับ มีอันใดก็ใส่นั่นครับมื้อนี้เฮ็ดกินอยู่ที่ เซฟเฮาครับ ติดตามมาเลยครับเด้อ นี่นะครับ ใบมะกรูดใส่ลงไปแล้วนะครับเด้อเดี๋ยวเครื่องปรุงมาที่นี่เราจะปรุงนะครับ ชูรส ใส่ลงไป ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อครับเด้อ เกลือนิดหน่อย
ไม่ค่อยหาอะไร
อ๋อ
คอยใส่ใน ตอนตำนั่นเลย
บ่
เออใส่ตอนตำหมดใส่มัน
เอาผมนะครับเพื่อน
สเก็ตน่ะอยู่ข้างบน
ใส่ใบกะเพรานำครับนะ
ยี่หร่ายี่หร่า
ใบยี่หร่าครับสุดพิษ โทษทีครับ หอม
ยี่หร่ารสร้อนแรง
ถูกต้อง หอมมากเลย สุดท้ายครับ ที่เด็ดครับนี่ที่เด็ดนี่ สมุนไพรสมุนไพร นี่ครับที่เด็ดเลยครับ ใส่เข้าไป
ผมตำเขาไว้ผมก็ตำเขาไว้ใส่อะไรหลายเติบต้นพ่อนี่แหละผมหั่นหั่นหั่นเราจะตำ
ติดตามนะครับ คั่วเนื้อสมุนไพรครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งตอนสุกเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็นั่งกินเขากันครับ กับ พี่ๆเพื่อนๆครับอันนี้ยังนี่
ควบ
นี่ขวบเพื่อนครับอันนี้ก็ คั่วเนื้อ ใส่สมุนไพรเนาะ
อืม
อันนี้ อย่างไรก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อนี่แหละ คั่วเนื้อครับ เป็นกำลังใจให้น้ำนะครับ
อยากกินกับมาอยากกินกับหมอรถมากเลย
<laughs>
ไม่ได้กินเป็นเนื้อมาน้ำ
ฝากเป็นกำลังใจน้ำนะครับ
เอาข้าวเหนียวมาด้วย
ได้ครับสวัสดีครับ